ฉันถามท่านรัฐมนตรีตรงๆเลยตรงนี้ว่าเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เนี่ยเดี๋ยวบอร์ดแพทย์มันจะมีการเอ่อเรียกว่าหมดอายุไปเนาะทีนี้เนี่ยมันจะมีการแต่งตั้งบอร์ดแพทย์ชุดใหม่ พอ เรียกว่าสำนักงานหรือว่าประกันสังคมโดนตั้งคำถามกับคนทั้งสังคมขนาดนี้แล้วเนี่ย ท่านรัฐมนตรีคงจะไม่กีดกันสัดส่วนจากผู้ประกันตนที่เอ่อมาจากการเลือกตั้งในรอบนี้ที่เขาเสนอเข้าไปถูกไหมคะ
อ่ะบอร์ดแพทย์คือบอร์ดเล็ก
อืม
อ่าที่มาใครเป็นคนแต่งตั้ง
ท่านรัฐมนตรีเป็นคนแต่งตั้งแต่ to be fair ชุดนี้เนี่ยไม่ใช่ท่านรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรี
รัฐมนตรีเดิม
ถูกค่ะ
อ่าเชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ครับก็ตัวผมเองนะฮะก็ต้องบอกว่าตั้งแต่เข้ามา ก็มีการเลือกตั้ง บอร์ดประกันสังคมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าฝ่ายลูกจ้างของ พรรคอะไรนะ
ของเอ่อ
ประกัน
เขาเรียกว่าประกันสังคมก้าวหน้า
ประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยเข้ามาหกฝ่ายนายจ้างเข้ามาสองก็เท่ากับแปด จากสิบสี่เข้ามาแปดนี่เกินครึ่งแล้วแล้วก็ฝ่ายรัฐอีกเจ็ดก็เท่ากับยี่สิบเอ็ดคน ของ ทางประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ย เข้ามาแปดเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
หมายถึงว่าประกันสังคมก้าวหน้ายังอยู่เป็นในฝ่ายนายจ้างอีกสองคน
ใช่ครับ
อ่าไม่ได้มีเฉพาะฝ่ายลูกจ้าง
ไม่ใช่ครับ
อ่ามีแปดเพราะว่าโครงสร้างจะเจ็ด เจ็ด เจ็ด
ใช่
ลูกจ้างหกนายจ้างอ่ะลูกจ้างเจ็ดนายจ้างเจ็ดรัฐบาลเจ็ด
ใช่ครับ
อ่าของประกันสังคมก้าวหน้าทีมของเขาเนี่ยมีมีแปดคน
มีแปดคน
อะไรยังไงต่อ
ก็ในส่วนนี้โดยส่วนใหญ่นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นอนุ ต่างๆในแต่ละชุดแต่ละชุดแต่โอเคละในเรื่องของบอร์ดแพทย์ ขณะที่ผมเข้ามารับหน้าที่ก็เขามีอยู่แล้ว
ครับ
แล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้ก็จะหมดอายุ
ครับ
ครบสองปี ซึ่งแน่นอนละก็อย่างที่ทางท่านสสพูดว่า ผมไม่ควรแต่งตั้ง ซึ่งตรงนี้เรามีการหารือกัน เราให้สิทธิ์ ประกันสังคมก้าวหน้าอยู่แล้ว กี่ซีท เขานำเสนอเข้ามาได้ซึ่งตอนนี้เราไม่ได้มีการคุยกันรู้สึกจะมีส่งตัวแทนเข้ามาสักสองสามคนถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะซึ่งตรงนี้ในส่วนนี้ คนอย่างผมเปิดกว้างเสมอสำหรับใครที่จะเข้ามาร่วม ดีที่สุดก็คือคุณเข้ามาแล้วเราช่วยกันทำงาน ช่วยกันตรวจสอบ ซึ่งสิ่งที่ทางท่านสสพูดมาก็บอกว่าเออไม่ใช่ยุคของผมนะผมบอกว่า ผมจำเป็นต้องตอบ เพราะในฐานะผมได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ท่านเศรษฐาทวีสินจนท่านแพทองธารชินวัตรให้ผมกำกับดูแลกระทรวงแรงงานผมมีความจำเป็นต้องออกมาตอบในฐานะที่กำกับดูแลเพราะฉะนั้นมีอะไรที่เป็นความไม่ชอบมาพากลหรือมีอะไรที่คิดว่าผิดพลาด เดี๋ยวผมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบของเราเองภายใน แต่ ต่อหน้าสื่อหรือต่อหน้าธารกำนัลหรือต่อหน้าผู้ประกันตนทุกคน ผมจำเป็นต้องออกมาสื่อสารให้เขาเข้าใจว่า สิ่งที่ปัจจุบันนี้เกิดขึ้นคืออะไร ย้อนหลังไปเกิดขึ้นคืออะไร
อืม
เราก็ต้องออกมาชี้แจงให้ชัดเจน
อืม
ส่วนของเราภายในกระทรวงแรงงานภายในประกันสังคมเราก็ต้องมีหน้าที่ที่จะไปทำการตรวจสอบย้อนหลังว่า มีอะไรที่มันไม่ถูกต้องบ้าง
คือพร้อมจะรับฟัง
เราต้องรับฟังหมดครับ
แต่อย่าไปโพธนาแบบนี้
ไม่ใช่โพธนา
คล้ายๆอย่างนั้นใช่ไหม
ทุก ทุกคนมีสิทธิ์พูดได้ครับแต่เมื่อพูดออกมาแล้วถ้าผมจะไม่ตอบอะไรเลยเนี่ยกลายเป็นว่า แล้วกระทรวงนี้มีเจ้ากระทรวงหรือเปล่า
อืม
อ๋อเป็นความรับผิดชอบ
ดีค่ะดี
มันเป็นความรับผิดชอบครับ
แม้เรื่องที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มันอาจจะเกิดขึ้นต่อเนื่องมาตั้งแต่รัฐบาลก่อนโน้น
ตั้งอาจจะเป็นหลายรัฐบาลแล้วก็ได้เพราะอาจจะย้อนหลังไปห้าปีสิบปีซึ่งแน่นอนครับเปลี่ยนยุคมาหลาย
เออเออ
อืม
รัฐมนตรี
อ่า
นะครับแต่ในฐานะที่ผมอยู่ในปัจจุบันนี้ผมต้องออกมาชี้แจง
เอาข้อที่หนึ่ง
อืม
ท่านตรีรับว่าเดี๋ยวจะพิจารณาสัดส่วนของผู้ประบอร์ดในส่วนของประกันสังคมประกัน
ก้าวหน้า
ประกันอะไรนะ
ประกันสังคมก้าวหน้า
กลุ่มประกันสังคมก้าวหน้าซึ่งก็มีสัดส่วนอยู่แปดคนของเขาเนี่ย
ค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะพิจารณาที่เสนอมา
คือคืออาจจะไม่ได้อยู่ในแปดคนแต่ขอให้ประกัน
เสนอ
เป็น
สังคม
ชื่อมา
ตัวแทนไงตัวแทน
เข้าเป็นตัวแทนส่งเข้ามาซึ่งขณะนี้เราได้ชื่อมาแล้ว
อืม
ว่ามีกี่ท่านซึ่งก็มีแพทย์ด้วยไม่ใช่แพทย์ด้วย แน่นอนตรงนี้ผมรับไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ดีค่ะ
ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกได้นะครับว่า ในระดับ ของแกนนำของประกันสังคมก้าวหน้าเนี่ยเรามีการคุยกันอยู่บ้างว่าโอเคบอร์ดนี้ชุดนี้ถ้าจะหมดในฐานะที่ผมจะต้องเซ็นเป็นผู้เซ็นแต่งตั้งเนี่ย จะ ขอแทรกเข้ามาดั้งได้ไหมผมบอกทางเรายินดี
อ่ารับไว้พิจารณา
อืม
ไม่ใช่รับไว้พิจารณาครับ
อันนี้เรียกว่ารับปากแล้ว
รับปากร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เรียกว่ารับปากร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นอนครับเราให้แน่ๆ
ทีนี้ดิฉันกับ เพื่อนที่ทำงานอยู่ก็สบายใจค่ะ
ให้แน่ๆเออ
เพราะว่าคืออดีคือดิฉันเนี่ยก็กังวลเนาะจริงๆคือยังไม่ได้มีการคุยกันแต่ดิฉันกังวลว่าพอมันเกิดเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการว่าเอ้ยมึงถามเยอะเดี๋ยวไม่ต้องเอาเข้าไปหรอกเดี๋ยวมันจะไปยุ่งยากในบอร์ดแพทย์ซึ่งดิฉันต้องยืนยันนะคะกับผู้ประกันตนยี่สิบสี่ล้านคนที่กำลังนั่งดูอยู่ตอนนี้ว่าดิฉันต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีที่กล้าพูดตรงนี้เลยว่าท่านรับปากว่าท่านจะพิจารณา
เออ อืม
สองสาม ชื่อนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในในตอนแต่งตั้งเนี่ยปรากฏชื่อเหล่านี้เข้าไปนั่งพิจารณาในบอร์ดแพทย์ร่วมด้วยหรือเปล่า
อืม อ่า
ค่ะ
อ่าอ่ะตอนนี้ท่านพูดว่าท่านต้องชี้แจง
อ่า
ในฐานะเจ้ากระทรวง
ใช่ครับ
หลังจากที่มีการเปิดประเด็นออกมาตั้งแต่เรื่องงบดูงาน
ครับ
เรื่องทำปฏิทิน
ครับ
อืม
เรื่องจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
อาจจะเป็นต้องชี้แจงเป็นเจ้ากระทรวงแต่เบื้องหลังคือไปตรวจสอบ
ยังไงถ้าหากว่าอะไรที่มันยังไม่เรียบร้อยยังไม่ถูกต้องผมต้องตั้งกรรมการเพื่อ
ก็แปลว่าไม่ใช่เรื่องหยุมหยิมถูกไหม
หาข้อเท็จจริง มันก็คงไม่หยุมหยิมแต่การพูดเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งมันก็หลุดได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าบางครั้งก็อย่างที่เอาว่าผมก็อาจจะไม่ใช่นักการเมืองนะฮะเพราะผมไม่เคยลงการเมืองในทุกระดับ
อืม อ่าไม่ได้ลงเลือกตั้ง
อืม
ไม่เคยเลยครับ
อืม
แต่บังเอิญว่าผมอาจจะว่าผมอาจจะเป็นคนโชคร้ายก็ได้เป็นคนโชคดีก็ได้
อืม คือ
บางคนที่บอกว่าโอ้โชคดีนะได้เป็นรัฐมนตรีแต่ถ้าเป็นผมนะครับ
เออ เออ
ผมก็บอกว่าอย่าคิดว่าโชคดีการมาเป็นรัฐมนตรีก็คือเอาตัวเองมาเพื่อให้เขาขึงให้เขาโจมตีให้เขาซักฟอกทุกสิ่งทุกอย่าง
เข้าใจ อ่ะตอนนั้นอารมณ์มันมี
ท่านรัฐมนตรีคิดอย่างนี้อาจจะไม่ถูกค่ะไม่งั้นเนี่ยท่านเอ่อเรียกว่าอะไรแรงงานทั่วประเทศเนี่ยกังวลเลยนะคะว่ารัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้อยากจะมาเป็นรัฐมนตรีนี่มันก็เป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งว่าคือทำไมเราถึงทำไมไอ้รัฐมนตรีในประเทศนี้เนี่ยคือทำไมเราไม่มีระบบความรู้ความสามารถในการที่เอาคนเก่งๆหรือว่าเชี่ยวชาญด้านนั้นจริงๆเนี่ย
อืม อืม อืม
มาเป็นรัฐมนตรีดิฉันไม่ได้ไม่ได้ว่าท่านรัฐมนตรีนะคะมันมันกระทรวงอื่นๆด้วย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าก่อนหน้าที่จะมาเราไม่ได้อยู่ในวงการเมือง
อืม
แต่ตอนนี้มา
อ่า
นะครับแต่เมื่อมาแล้วด้วยความเป็นมืออาชีพเราต้องทำดีที่สุดในกระทรวงที่เรานั่ง
แล้ว
โอเคค่อยยังชั่วหน่อย
โดยเฉพาะผมอยู่กระทรวงแรกคือกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา
อืม
อืม
คุณสรยุทธ์ก็เห็นนะฮะว่า ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ผมเป็นคนคิดผมเป็นคนกระทำผมเป็นคนเปิดประเทศ
อ่ะตั้งแต่สมัยรัฐบาลประยุทธ์อืม
ในเรื่องของการนำนักท่องเที่ยวเข้ามาใหม่
อ่าไม่เป็นไร อันนี้หมายถึงก่อนหน้านั้น
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นพอ
แต่ตอนนี้พร้อม
หลังจากมาอยู่กระทรวงแรงงานผมก็บอกได้เลยว่าผมขอชี้แจงนิดนึงก่อน
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเรากำลังคุยเรื่องของกองทุนประกันสังคม
อ่ะ
ใช่
เคยมีรัฐมนตรีคนไหนไหมที่ ตั้งวอลลุ่มและขอให้ เข้ามาทำการประชาพิจารณ์และมา brainstorming กันว่าแล้วกองทุนจะยั่งยืนต่อไปในอนาคตอีกสามสิบปีข้างหน้าได้อย่างไรผมกล้าพูดผมเป็นคนแรก
อืม
ในวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาผมเชิญทุกพรรคการเมืองเข้ามา brainstorm กันว่าเฮ้ย สิ่งที่ ไอ ไอ โอ พูดก็ดี ที ดี ไอ ก็ดีหรือ
คือเกรงว่าเงินจะไม่พอเพราะมันจะมีคนเกษียณ
นักคณิตศาสตร์ประกัน มือคือว่า
สังคมสูงวัย
ถูกต้องเราเข้าสู่สังคมสูงวัย
อืม อ่าได้บอกว่าได้ให้ความสำคัญเรื่องที่เต็มที่เลย
เรื่องนี้ผมให้ความสำคัญที่สุดของประกันสังคมก็คือเรื่องของกองทุนเพราะอะไรครับเพราะ ผมในฐานะที่มากำกับดูแล
อืม
กระทรวงแรงงานสิ่งที่ผมดูผมต้องจับชิ้นงานชิ้นใหญ่ก่อน
อืม
อะไรที่เป็นรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยๆมาดู
อ๋อ
เพราะว่าอะไรกองทุนประกันสังคมเป็นกองทุนที่ใหญ่ที่สุด
ในประเทศ
ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเราไม่จับชิ้นใหญ่แล้วผมลงไปดูชิ้นเล็กๆอะไรเต็มไปหมดเงี้ยผมคงดูไม่ทัน
อ้าว ไอ้เนี่ยใหญ่
ค่ะ
เพราะมันจะเจ๊งหรือเปล่า
ถูกค่ะ
อ่ะถูกไหมเธอเธอว่าไง
คือต้องบอกว่าถ้าสมมติว่าเอาเอาเอาตามที่ข้อมูลมันเปิดเผยกันเนี่ยในอีก ยี่สิบห้า ปี คือมันเจ๊งแน่นอนถ้าเรายังปล่อยให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วเข้ามาป
อืม คือบริหารจัดการแบบนี้อ่า
ถูกค่ะเพราะว่าเงินเข้าเนี่ยเงินเข้ากับเงินออกเนี่ยพออีก ยี่สิบห้า ปีผ่านไปเนี่ย
มันจะสวนทางกัน
ถูกมันจะสวนทางกัน แล้วมันก็ในในในปีที่ ยี่สิบห้า เนี่ยตามตามนี้เลยนะก็คือว่ามันมันจะเจ๊ง
อืม อืม
นะคะ ดังนั้นเนี่ยคือดิฉันก็ยืนยันอีกอีกอีกให้ท่านรัฐมนตรีว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยมีความจริงใจในการที่จะพูดคุยเรื่องนี้จริงๆ
อืม
เพราะว่าสสวรภพวิริยโรจน์ของพรรคประชาชนเนี่ยเคยตั้งกระทู้ถามท่านรัฐมนตรีแล้วท่านรัฐมนตรีก็มาตอบ
เออ อืม อืม
เรื่องเอ่อเรื่องเรียกว่าอะไรความ sustain หรือว่าความยั่งยืนของกองทุนนะคะแล้วก็มีการมีการคุยกันไป
อืม
แต่ทีนี้เนี่ย
อันนี้เรื่องใหญ่จริงๆ
อันนี้เรื่องใหญ่จริงๆ
อ่า
อันนี้เรื่องใหญ่จริงๆ เพราะว่าคือถ้าถ้าพูดกันให้ชัดเลยว่าคนที่อายุ
อ่า
ยี่สิบหก นะคะในในปีนี้
อืม
ถ้าท่านส่งประกันสังคมไปอีก ยี่สิบห้า ปีเนี่ยแล้วท่านกำลังจะใช้แล้วเนี่ยวันนั้นท่านจะไม่มีเงินใช้
อืม
ถ้าถ้าเรายังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ
คือเงินเข้ามันจะน้อยลง
ถูกค่ะ
เงินออกมันจะมากขึ้น
ถูกค่ะ
อ่าอันนี้เป็นข้อเท็จจริงท่านท่านก็บอกว่านี่ไงผมให้ความสำคัญกับเรื่องใหญ่
เป็นข้อเท็จจริง ถ้าให้ความสำคัญนะคะดิฉันคิดว่าจัดประชุมอย่างเดียวอาจจะไม่พอ
ๆเออ
ในการที่จะต้องรื้อระบบโครงสร้างของสำนักงานประกันสังคมของประกันสังคม อันนี้เราต้องคุยกันต่อ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่องของการบริหารจัดการกองทุนเนี่ยคือสำนักงานเนาะดูแลร่วมกับบอร์ด
อืม
มันจะมีบอร์ดใหญ่ใช่ไหมคะคือบอร์ดที่มาจากการเลือกตั้งสองฝ่าย แล้วก็มาจากส่วนราชการแล้วก็มีบอร์ดเล็กที่บอกว่ามาจากบอร์ดแพทย์อะค่ะ
อืม อ่า
ซึ่งบอร์ดแพทย์เนี่ยเป็นคนตัดสินใจเงิน เจ็ดหมื่น ล้านนะ
เออ
แล้วถามหน่อยว่าทุกวันนี้เนี่ยก็ ควรตั้งคำถามกับบอร์ดแพทย์เนาะเดี๋ยวเราอาจจะมาแวะเวียนเรื่องนี้
อ่าบอร์ดแพทย์เนี่ยคือหนึ่งในสามบอร์ดเล็ก
โดยลงลึก ใช่ค่ะ
ซึ่งดูแลเกี่ยวกับเรื่องสิทธิประโยชน์เรื่องรักษาพยาบาล
ถูกเป็นคนตัดสินใจว่ารักษาโรคไหนได้กี่บาทไอ้ที่พูดกันว่าทำฟันเก้าร้อยหรือว่ารักษามะเร็ง ห้าหมื่น อะไรเงี้ยข้อเท็จจริงเป็นไงพูดกันอีกอย่างหนึ่งนะแต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ผู้ประกันตนได้รับรู้รับทราบ
อ่ะเธอกำลังจะถามว่า
กำลังจะถามว่าก็ดิฉันถามค่ะผู้ประกันตนที่กำลังดูอยู่ทั่วประเทศ ยี่สิบสี่ล้านคนอาจจะดูไม่ครบเนาะ
เออ เออ
ว่าท่านคิดว่าสิทธิประกันสังคมทุกวันนี้ที่ท่านจ่ายเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนท่านสมทบเนี่ยท่านคิดว่าเป็นยังไงท่านคอมเมนต์เข้ามาเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคอปเดี๋ยวแคปคอมเมนต์ท่านให้ท่านท่านรัฐมนตรีอ่าน
อ่ะเธอใช้คำ เธอใช้คำว่ามันแย่กว่าบัตรทอง
มันแย่กว่าบัตรทองอันนี้มันเป็น fact นะคะดิฉันไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ความคิดเห็นของดิฉันเป็นความรู้สึกของคนที่ไปใช้มันหลายๆอย่างเนี่ยคือมันแย่กว่าสิทธิ์บัตรทองแต่แน่นอนว่าเมื่อวานเนี่ยเออท่านปลัดนะคะก็ได้ออกมาพูดว่าโอ้มันไม่ได้แย่กว่ามันนั่นมันนี่แต่ท่านต้องเอาตามความรู้สึกของผู้ใช้ค่ะไม่ใช่ว่าเอาตามความรู้สึกของผู้บริหารท่านเคยไปวัดไหมว่าสำรวจความพึงพอใจไหมว่าผู้ใช้ผู้ใช้ประกันสังคมเนี่ยผู้ประกันตนเนี่ยเขาพึงพอใจในสิ่งที่เขาได้รับอยู่ไหมหรือว่าเขาเนี่ยควรที่จะได้รับอะไรเพิ่มเติมหรือว่าเขามีการติดขัดในการใช้อะไรยังไงซึ่งบอร์ดแพทย์เนี่ยมันไม่ได้มีสัดส่วนที่มาจากผู้ประกันตนเลยก่อนหน้านี้นะคะ
เออ
ก็มีแต่แพทย์นั่นแหละค่ะนั่งคุยกันแล้วก็แล้วก็เคาะออกมาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
อืม
ซึ่งมันแปลกมากค่ะมันน่าแปลกมากเพราะว่าพอเปิดชื่อออกมาแล้วเนี่ยทำให้ได้รู้ว่าบางคนเนี่ยอยู่ในสปสชด้วย นะคะแล้วก็
สปสชคือบัตรทอง
ค่ะใช่แล้วก็มีบางท่านเนี่ยก็เสมือนหนึ่งว่าจะเป็นตัวแทนของสมาคมธนาคารเออ โรงพยาบาลเอกชน แล้วการที่สิทธิ์เนี่ยมันเรียกว่าอะไรอ่ะมันติดขัดอยู่อย่างเงี้ยคือมันเป็นไปได้ยังไงคือมันมีคนที่นั่งอยู่ในกองทุนบัตรทองกองทุนสปสชแล้วท่านไม่คุยกันหรอว่ากองทุนสปสชเนี่ยมันได้เท่านี้แล้วทำไมประกันสังคมเนี่ยมันยังได้เท่านี้อยู่แต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าแค่แค่เรื่องของสิทธิการรักษานะถ้าเทียบกันเนี่ยประกันสังคมเนี่ยเป็นเรียกอะไรเป็นประกันเป็นประกันที่ได้เยอะเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันได้มันได้ทั้งสิทธิการรักษา
ชราภาพ
ชราภาพก็ได้บำเหน็จ
ว่างงาน
ว่างงานหรือว่าถูกลาออกถูกค่ะก็ได้แต่อันนี้เนี่ยเราพูดกันถึงเรื่องสิทธิ์การรักษานะ
อ่าก็คือถ้าคิดเจ็ดร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ถ้ารวมรักษาพยาบาลสงอ่าเขาเรียกสงเคราะห์บุตรต่างๆจะอยู่ที่สองร้อยนิดๆถูกไหมฮะ
ค่ะ
อ่าเขาถามว่าอ่ะพร่ำเตประกันสังคมไม่ฟังเสียงผู้ประกันตนเขารู้สึกเหรอ อ่านิ่งเฉยได้ไงว่าเขารู้สึกว่าสิทธิ์เนี่ยมันน้อยกว่าบัตรทองเขาถาม
ในสิ่งเหล่านี้นะฮะตัวผมเองผมก็ได้มีหารือกับทางประกันสังคมมาโดยตลอด
สำนักงาน
สำนักงานประกันสังคมมาโดยตลอดว่าไอ้สิ่งเหล่านี้ ตอนนี้ มีผู้ประกันตน โวยมาพอสมควรพวกเราต้องรีบแก้ปัญหา ไม่ใช่ว่าเราไม่คุยกันแต่การแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ใช่เราแก้วันนี้แล้วมันจะจบวันนี้ การแก้ปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะเข้าถึงการดูแลรักษาพยาบาล นอกเหนือจากการที่เราจะเข้าไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาล มันควรจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกันตนว่าโอเคถ้าโรงพยาบาลไม่ว่างมันมีคีออสหรือมีตู้ที่เราสามารถเข้าไปตรวจสอบสุขภาพของเราไหมเรามีแพทย์ที่จะพร้อมที่จะให้คำปรึกษากับ ผู้ประกันตนหรือเปล่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยพวกเรามีคุยกันตลอดเวลาซึ่งบอร์ดแพทย์ก็นำเสนอว่าสิ่งเหล่านี้เรากำลังจะจัดซื้อจัดจ้างเพื่อ ทำให้เกิดความสะดวกที่สุดแต่ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องยอมรับ
คือจะพัฒนาให้สะดวกขึ้นคล้ายๆกับที่บัตรทองเขาพัฒนาไปนะ
ใช่ครับ
ถ้าผมมองมุมนั้นนะ
ถูกต้องครับ คือคืออะไรที่ของเขาดีกว่าผมไม่อายที่จะบอกว่าผมขอเลียนแบบ
อืม
ให้ผมไปคิดใหม่ ผมคิดว่ามันช้าอะไรที่ดีเรามองแล้วว่าดี นำเสนอผมจี้ไปที่บอร์ดแพทย์เลยบอก
เออ
อันนี้ของเขาดีทำไมพวกเราไม่ทำ
เออ
เขาบอกเขากำลังดำเนินการด้านนี้อยู่ซึ่ง อย่าไปอาย
อืม
คุณสรยุทธ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีครู ถ้าครูเป็นครูที่ดี ก็ขอให้เรียนเดินแบบตามแบบที่ครูสอนเถอะ
รัฐมนตรีให้นโยบายผ่านบอร์ดแพทย์ได้ ผ่านบอร์ดใหญ่ได้
ผมให้ ผมให้นโยบายไม่ได้เพราะผมไม่มีสิทธิ์เข้าไปนั่งในประชุมในห้องประชุมเลย
เอาไม่มีสิทธิ์ใช่แต่ให้นโยบายได้ใช่ไหม
ไม่มีสิทธิ์ แต่เราให้นโยบายโดยเชิญคณะกรรมการในแต่ละชุดเข้ามาพูดจามาคุยกันได้แต่ให้ผมเข้าไปนั่งในขณะเข้าประชุมไม่มีสิทธิ์มันเป็นเรื่องของปลัดกระทรวง
อ่าเข้าใจ
แต่ต้องย้ำว่าท่านรัฐมนตรีสามารถออกนโยบายได้นะคะ
อืม
เพราะว่าถ้าท่านรัฐมนตรีเนี่ยออกนโยบายไปแล้วคนที่ท่านแต่งตั้งมาไม่ทำตามหรือว่าไม่ทำตามนโยบายของท่านเนี่ยคือไอ้กรณีแบบนี้ค่ะควรย้ายควรปลด
อืม อืม
คือไม่ใช่ไปย้ายไปย้ายเพราะว่ากรณีอื่นแต่ว่ากรณีที่ว่าเนี่ยมันเป็นนโยบายของเจ้ากระทรวงอยากจะพัฒนาให้มันดีขึ้นถ้าทำตามไม่ได้เนี่ยไม่มีไม่สามารถมีความสามารถในการทำได้ท่านต้องปลดคนเหล่านั้นออกค่ะ
อ่ะ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
เอาคือท่านเอาไว้ทำไมคะถ้าสมมติว่าไม่สามารถทำตามตอบสนองเจ้ากระทรวงได้
เอออย่างเช่นปลัดปลัดกระทรวงเนี่ยเป็นประธานบอร์ดด้วย
เออประธานบอร์ดใหญ่นะคะต้องต้องบอกว่าบอร์ดใหญ่กับบอร์ดแพทย์เนี่ยมันมันมันแยกกันบอร์ดเล็กก็คือเป็นบอร์ดแพทย์
เออใช่ แล้วบอร์ดเล็กมีใคร อ่าซึ่งพี่เข้าใจว่าบอร์ดเล็กบอร์ดแพทย์เนี่ยมีเลขาสำนักงานประกันสังคมด้วย
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
ถูกต้อง
อ่าถ้าไม่ทำตามนโยบายไอ้เขาบอกปลดเลย
ท่านก็ถอดบอร์ดแพทย์สิเพราะว่ามันเป็นอำนาจเต็มนะคะของรัฐมนตรีตั้งได้อยู่แล้วแต่ดิฉันตอบแทนท่านรัฐมนตรีเลยดิฉันคิดมาให้แล้วก็เดี๋ยวเขาจะหมดอายุสิ้นเดือนนี้แล้วเดี๋ยวเราไปว่ากันใหม่ดิฉันดิฉันดิฉันฝากอีกอย่างหนึ่งค่ะว่า
คือ คือต้องต้องบอกว่าคำ คือท่านสสบอกว่าปลดแต่บางครั้งเราจะไปใช้อำนาจในการปลดมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
อืม
เมื่อมีการมีเขามีอายุของเขา
อืม
อืม
เราพูดได้อย่างเดียวว่าคุณช่วยลาออกเถอะนะครับผมไม่มีอำนาจที่จะไปปลดเขา
ค่ะ ใช่ใช่ใช่เอาแนวทางนั้นก็ได้
ในส่วนนี้แต่ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันจะหมดเทอมอยู่แล้ว
อืม
ก็ขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้ส่งกรรมการเข้ามาอยู่นั่งในบอร์ดเมื่อส่งกรรมการเข้ามาแล้ว
อืม
ต้องบอกอะไรครับ ทุกคนรับผิดชอบร่วมกันนะครับ
อ่า
อืม
ค่ะ
ไม่ใช่บอกว่าเอ้ยรัฐมนตรีคุณเป็นคนแต่งตั้ง ผมก็จะท้วงว่า ผมเป็นคนเซ็น
อ่ะ
อ่า
อนุมัติ
ถ้าตั้งคนของคุณเข้ามาแล้วด้วยนะ
ใช่รอบนี้รอบนี้
แต่ การที่จะมีกรรมการเข้ามาในบอร์ดทุกคน
อืม
พวกเราหารือกันแล้วนะ
อืม
อืม
ไม่ใช่เป็นอำนาจผมคนเดียวนะ เพราะอะไรเพราะทุกสิ่งทุกอย่างผมคิดว่าเราควรจะมานั่ง
อืม
พูดภาษาชาวบ้านนะสุมหัวกัน
อืม
แล้วออกในสิ่งที่ดีที่สุด
อืม อ่ะผมสะกิดจากที่รักชนกบอกคือ เอาบอร์ดแพทย์ปัจจุบัน
อืม
เธอบอกมีโรงพยาบาลเอกชน
ค่ะ
องค์กรแพทย์
อืม
ถูกไหม
สมาสมาคมเอ่อโรงพยาบาลเอกชน
สมาคมโรงพยาบาลเอกชน อ่าโรงอ่าพี่เข้าใจว่าแพทยสภาก็มี
อืมอืม
ถูกไหมแต่ทั้งหมดเกือบทั้งหมดเป็นหมอ
ค่ะ ก็เอ่อน่าจะใช่ค่ะ
จริงๆเรามีชื่อแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ
เออถูกไหม อ่าเธอคิดว่าอาที่อันนี้คิดขึ้นมาเอง
อืม
รักชนกเขาถามว่าอย่างสมาคมโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยมองมุมหนึ่ง อ่าเหมือนมีส่วนได้เสียในแง่ที่ว่า อ่าเขาเป็นโรงพยาบาลนะเดี๋ยวผู้ประกันตนไปหาเขานะ อ่าเดี๋ยวอ่าท่านไม่ควรจะเอาอย่างนี้เข้าไปคล้ายๆงั้นไหม
คือโอเค
ตั้งคำถามงั้นไหม
ดิฉันดิฉันดิฉันถามอย่างนี้ให้ให้ให้ชัดๆเลยดิฉันเออเรียกว่าอธิบาย
ทำไมไม่เอาตัวแทนผู้ประกันตนคนป่วยอ่ะ
อ่า อธิบายให้ให้เรียกว่าอะไรอธิบายให้ผู้ประกันตนนั่งฟังด้วยว่ามันมีความสำคัญยังไงกับการที่ต้องมีสัดส่วนของผู้ประกันตนคือเอ่อบอร์ดแพทย์เนี่ยเป็นคนเคาะสิทธิ์รักษาทุกอย่างถูกไหมคะแล้วไอ้สปสชเนี่ยก็เหมือนกันเขาจะมีบอร์ดของเขาแต่บอร์ดของเขาเนี่ยมีสัดส่วนจากหลายสัดส่วนมีสัดส่วนจากประชาชนด้วยมีสัดส่วนจากวิชาชีพด้วยแต่บอร์ดแพทย์เนี่ยเป็นอำนาจการแต่งตั้งของรัฐมนตรี
อ่า เออ ซึ่งไม่มีสัดส่วนของผู้ใช้บริการ
ใช่ค่ะ
ถูกไหม
แล้วเวลาผู้ใช้บริการบอกว่าโอ้ฉันจะไปฉันไปใช้บริการเนี่ยมันมีปัญหามันมีนู่นมีนี่มีนั่นเนี่ยมันไม่มีใครเข้าไปนั่งพูดแทนพวกเขาในบอร์ดที่ผ่านมา
อ้าว
นะคะ
อันนี้ถือว่ารัฐมนตรีรับไปแล้วเนี่ย
อ่าค่ะรับค่ะอันนี้
รับครับ
รับไปแล้ว
ดิฉันดิฉันถือว่าท่านใจถึงพึ่งได้นะคือเพราะว่าท่านท่านยอมท่านยอมกล้ากล้ารับปากออก
รับชัดเจน
เอารับปากตรงนี้เนี่ยอ่าอ่าอ่า
รายการคอมมิตกับตัวเองตรงนี้แต่ดิฉันต้องชี้ชี้อีกอย่างหนึ่งว่า
อืม
คือการที่การที่เอ่อเรียกว่าอะไรทุกวันนี้เนี่ยเวลาที่ ผู้ประกันตนเนี่ยไปใช้ไปใช้สิทธิ์แล้วท่านบอกว่ารักษาฟันเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยบอกว่าแคปได้แค่เก้าร้อยบาทในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะมันมันสามารถที่จะรักษาได้มากกว่านั้นถ้าเป็นโรงพยาบาลที่ท่านไปไปเรียกว่าอะไรมีสิทธิ์ไปจองอยู่ตรงนั้น
อืม
นะคะแต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยบางโรงพยาบาลเลือกที่จะบอกผู้ประกันตนว่าแคปอยู่ที่เก้าร้อยทั้งทั้งที่มันอาจจะไม่ทั้งทั้งที่มันอาจจะไม่จริงก็ได้นั่นเป็นเพราะว่าอะไรคะเพราะว่า
อ่าขออนุญาตฮะผมเป็นกันเอง
โรงพยาบาลเอกชนเนี่ย
อืม
พี่ยุทธคะเขาก็ไม่อยากให้เบิกเยอะไงสมมุติว่า
ใช่อ่ะเธอเธอคำถามที่เธอตั้งคำถาม
ถูก ถูกเพราะว่าสิทธิ์สิทธิ์ต่อหัวเนี่ยสมมติว่าสมมติว่าเออค่าค่าใช้จ่ายต่อหัวเนี่ย
อ่า ก็เลยไม่อยากจะให้อันนั้นอันนี้
ถูกต้องไม่อยากจะให้เพิ่มเพราะว่าถ้าสมมติว่าฉันให้สิทธิ์เธอเพิ่มเดี๋ยวเธอก็มาเบิกกองทุนประกันสังคมเพิ่ม
เออ
แล้วฉันก็จะได้ส่วนต่างกำไรที่มันน้อยลงทราบไหมคะท่านผู้ประกันตนท่านทราบไหม <laughs> ว่าโรงพยาบาลเอกชนบางโรงพยาบาลเนี่ยเอาไปบอกผู้ถือหุ้นเลยนะเป็นเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นคำเชิญชวนเลยนะว่าต่อจากนี้นะคะในอีกหนึ่งปีสองปีข้างหน้าเนี่ยจะทำกำไรจากกองทุนประกันสังคมให้ได้ต่อหัวเนี่ยปกติเนี่ยกำไรอยู่ สี่พัน จะทำให้ได้ หกพัน เจ็ดพัน เฮ้ยมันตลกเปล่า
อันนี้ข้อมูลเธอมาจากไหน
เออเป็นเสียงลือเสียงเล่าอ้างค่ะแต่ว่าไม่ต้องเชื่อดิฉันก็ได้นะคะไม่ไม่ต้องเชื่อดิฉันก็ได้ดิฉันอาจจะ
เออก็แปลว่าอันนี้กำลังตั้งคำถามอ่ายกตัวอย่างแต่ท่านตีรับแล้วนะ
อืม
ครับ
อย่างตัวแทนสมาคมโรงพยาบาลเอกชนมันจะเจอเกิดคำถามเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน
อืม อืม
ถูกไหมอ่าเธอเสนอว่าเอาผู้ประกันตนเข้าไป
ค่ะ
จะได้เป็นตัวแทนว่าโอ๊ยไปหาหมอไอ้ตรงนั้นก็ไม่ได้ไอ้ตรงนี้ก็ไม่ดี
มีปัญหาอะไรซัดกันในบอร์ดในที่ประชุมเลย
ซัดกันเลยเหรอ
ซัดกันนี่คะ
อาใจเย็น
อันนี้นะครับผมก็ขอ
ๆอ่ะต่อไปจะไม่มีโครงสร้างที่ทำให้เกิดประโยชน์ทับซ้อนงี้ไหมถึงขนาดเขาบอกว่าเอกชนบางแห่งไปประเมินโรงพยาบาลแล้วอ่ะปีนี้เราจะกำไรจากหัวประกันสังคมเราเท่านี้
อันนี้อันนี้ต้อง อันนี้ผมคิดว่าคุณสรยุทธ์ครับเราต้องมีความเห็นต่าง
อืม
ซึ่งการที่เราเชิญมา สำหรับผู้เกี่ยวข้อง
อืม
มาเป็นตัวแทนโดยเฉพาะโรงพยาบาลเอกชนเราก็ควรจะมีตัวแทน
ควรมี
อย่างน้อยหนึ่งท่านเพื่ออะไรครับให้เขามาสะท้อน
อืม
แค่หนึ่งเสียงหรือสองเสียงการสะท้อนไม่มีสิทธิ์ที่จะไป
ไม่ใช่เสียงเด็ดขาด
ไม่ใช่เสียงเด็ดขาดครับ
อืม
ก็จะสะท้อนปัญหาของเขาเหมือนกัน
แต่ ถูกต้องเขาก็ต้องสะท้อนปัญหาของเขาซึ่งก็คงจะเห็นอยู่ว่า
อืม อืม
โรงพยาบาลเอกชนที่เป็น ลูกข่ายของประกันสังคมบอกว่าฉัน
อืม
เงินไม่พอฉันจะออก
อืม
พวกเราก็คงจะเห็นใน ทางสื่อต่างๆว่าโรงพยาบาลเอกชนเขาก็มีปัญหาของเขา
อืม
อืม
แต่ถ้าเราไม่เชิญเขาเข้ามานั่งเป็นกรรมการเราก็จะไม่ได้รับการสะท้อนปัญหาทั้งหมดแต่การสะท้อนปัญหาทั้งหมด ผมคิดว่าควรจะเอาผู้เชี่ยวชาญก็คือแพทย์
อืม
ซึ่งเรื่องบอร์ดแพทย์มันต้องเอาแพทย์เป็นหลัก
เห็นด้วยเห็นด้วย
คนกลางอ่ะ
เอาคนกลางซึ่งแน่นอนครับเราก็อาจจะต้องเอาแพทย์ผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ
อืม
อืม
เอาแพทย์สปสชเข้ามา เอาของกระทรวงสาธารณสุขเข้ามา
อืม
อืม
ซึ่งเราก็คงจะมีหลายๆหน่วยงานเข้ามาซึ่งแน่นอน ทางประกันสังคมก้าวหน้าคุณส่งตัวแทนมาก็ขอให้คุณส่งเข้ามาแล้วแต่ขอให้ส่งเป็นแพทย์เข้ามา
อืม
เพราะเราต้องการเอาคนที่มีความรู้จริงๆเข้ามาเพื่อ
เข้าใจต่างๆ
เบรนสตอมกันในเวลาประชุมเพราะฉะนั้นตรงนี้สำหรับตัวผมเองผมเปิดกว้าง
เออ ก็มีมุมมีมุมทางนั้นคือไม่เอาเขามาเลยแล้วไปกำหนดกฎเกณฑ์จนเอกชนเขารับไม่ไหวเขาไม่รับผู้ประกันตนเลยยุ่งอีก
อืม อืม
ครับ
อ่ะมันก็มีมุมนะเธอ
คือได้ค่ะแน่นอนว่ามันต้องมีทุกๆสัดส่วนที่มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเข้ามาคุยกันแต่ประเด็นสำคัญคือที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่มี
เออ อืม อ้าวแล้วมันลดยุคก่อน
อันนี้ ใช่ค่ะดิฉันก็เลยบอกว่าดิฉันปกป้องท่านรัฐมนตรีนะมันไม่ใช่ว่ายุคก่อนหน้านี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีจะเกี่ยวข้อง
อืม
ยุคก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นยุคของใครคะคุณประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะนะคะแล้วก็รัฐมนตรีอีกท่านหนึ่งที่แต่งตั้งมาทีนี้เนี่ยถ้าผู้ประกันตนจะด่านะคะไปด่ารัฐบาลที่แล้วอย่ามาด่าท่านรัฐมนตรีพิพัฒน์
เออ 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 เอาปกป้อง
ดิฉันปอกออกตัวปกป้องอ่า
อ๋อปกป้อง
แล้วในอนาคตเนี่ย
อ่าเขาถามเธอก่อนว่าเธอประกันสังคมก้าวหน้าให้ส่งหมอเข้าไปนะ
ค่ะส่งค่ะ
เอาเป็นหมอนะ
เป็นหมอค่ะ
อาจจะได้เอาเป็นตัวแทนผู้ประกันตนด้วยแต่เป็นหมอด้วย
อ่า
จะได้มีความรู้
ค่ะ
อ่าข้อต่อมาเธอจะไล่อะไรอีกที่เธอเตรียมไว้กราฟิกอะไรของเธออ่ะ
คือ เอาเอาง่ายๆเลยนะคะถ้าท่านอยากจะพัฒนาให้สิทธิ์ของเอ่อประกันสังคมเนี่ยมันดีขึ้นเท่าสิทธิ์บัตรทอง
อืม อืม
ทำไมท่านไม่ไปยกบอร์ดประกันสังคมเนี่ยมาเปลี่ยนกับ คือแลกกันเลยไหมลองทำงานสลับกันบอร์ดบอร์ดสปสชไหนลองมานั่งทำงานของประกันสังคมซิอันนี้พูดแบบเออเรียกว่าอะไรนะ เอออาจจะแบบฝันไปนิดนึง
อันนี้ ไอ้กำลังบอกว่าสปสชเขาทำดีกว่าเลยชัดเจนเหรอ
ก็คืออย่างนี้ค่ะสปสชเนี่ยมีปัญหาของเขาดิฉันไม่ได้บอกว่าเขาดีหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะเมื่อเทียบไงเมื่อเทียบ
อ่าใช่แต่ว่าสิทธิการรักษาหรือว่าการพูดคุยกันในบอร์ดเนี่ยมันมีสัดส่วนที่มันทำให้เสียงของคนที่ใช้บริการเนี่ยได้ดังในบอร์ดจริงๆแล้วมันก็เอามาพิจารณา
โครงสร้าง
ถูกค่ะโครงสร้าง นั่นแหละอันอันนี้
อ่ะเพราะฉะนั้นเธอกำลังจะเสนอว่า
ถ้าอย่างนั้นท่านก็ลองเอาคนในบอร์ดสปสชค่ะเข้ามาเข้ามาเลยไหมแต่แต่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แบบทุกวันนี้นะคะแต่ว่าเอาเอาคนที่เขาสู้เรื่องสิทธิ์หรือว่าเอาคนที่เขาคิด
เออเออเออ
ที่เรียกร้องเรื่องเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อการการที่แบบว่าไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ประกันสังคมเนี่ยดูแลเรื่องแพทย์แล้ว นึกออกไหมก็คือให้บัตรทองเนี่ยคือเขาเชี่ยวชาญเรื่องนี้เนี่ย
อืม
ทำไมถึงไม่แบบให้เขาดูแลไปเลยอะไรแบบนี้
อ๋อเธอกำลังบอกว่าข้อที่หนึ่งนะ อ่านมุมหนึ่งเนี่ยในโครงสร้างถ้าพี่ผิดแก้นะ
ค่ะ
ในโครงสร้างสปสชสามสิบบาทเนี่ย
อืม
เขามี บอร์ดแพทย์เหมือนกัน
อืม
แต่โครงสร้างเขาดูเหมือนมีตัวแทนที่คิดถึงคนป่วย
อืม
เขาถึง
วิชาชีพด้วย
มีการต่อสู้กันจนกระทั่งผลออกมาเป็นอย่างนั้น
อืม
ก็เลยเสนอข้อที่หนึ่งว่าเอาลักษณะแบบนั้นแบบสปสชบัตรทองเนี่ยเอามาอยู่ในบอร์ดแพทย์ประกันสังคมด้วย
อืม
หรือไม่อย่างนั้นไอ้เรื่องแพทย์เนี่ยยกให้สปสชไปทำเลย
อันนี้ค่ะอันนี้คือเป็นเรียกว่าอะไรอันนี้มันจะเป็นการ
extreme เลย
การตัดสินใจเชิงนโยบายนะ
เขาจะเห็นเลยว่าของบัตรทองฟรีเนี่ยเท่าไหร่ประกันสังคมเนี่ยมันต้องดีกว่ายังไงเธอคิดอย่างนั้นใช่ไหม
อืม อืม คืออันนี้เป็นเรื่องการตัดสินใจเชิงนโยบายค่ะเพราะว่าไอ้เรื่องไอ้เรื่องการเรียกว่าอะไรนะไอ้เรื่องการตั้งคำถามว่าคือทำไมถึงไม่ยกไม่ยกสิทธิ์ทั้งเรื่องการแพทย์เนี่ยคือให้กองทุนบัตรทองดูเนี่ยคือมันมีมันมีมานานแล้ว
อืม
นะคะอืม
อืมอ่ะตามตี
คือคืออย่างนี้นะครับไม่ใช่เราไม่มี กรรมการของสปสชเข้ามาเรามีโครงสร้างเรามีกรรมการของสปสชก็อย่างที่ท่านสสได้พูดว่าในนั้นก็มีกรรมการท่านหนึ่ง
อ่ะมีมีโครงสร้างอยู่ อืม อืม
อืม
อืม
หรือกี่ท่านก็แล้วแต่ที่ไปจากสปสช
อืม
แต่ในเรื่องการที่เราจะไปเอาคณะกรรมการของสปสช เราคงไม่กล้าละลาบละล้วงเพราะนั่นเป็นเรื่องของกระทรวงสาธารณสุข
อืม อืม
อืม
แต่ตรงนี้เป็นเรื่องของประกันสังคมเพราะฉะนั้น
อืม
ประกันสังคมก็ควรจะได้สิทธิ์ในการที่จะคัดเลือกกรรมการของตัวเอง
อืม
อืม
ซึ่งกรรมการก็ควรจะมาจากหลายๆฝ่ายซึ่งอย่างท่านสสบอกแล้วว่า สัดส่วนของเขาควรจะมีสำหรับประกัน
อ่ะเดี๋ยวจะมีตัวแทนผู้ป่วยแล้วเอา
ตรงนี้เพราะฉะนั้นการที่จะมองมุมให้กว้างที่สุด
อืม
เราก็ควรจะเชิญจากคนหลากหลายมากที่สุดเข้ามาเป็นคณะกรรมการแต่ ก็ขอแล้วว่า คนที่เป็นคณะกรรมการขอเป็นแพทย์นะ
ขอให้ผู้เชี่ยวชาญอ่า
ขอเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือ ถึงแม้ว่าไม่มีไม่ได้มีความรู้ทางแพทย์แต่ขอให้มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของการ ดูแลรักษาพยาบาลของผู้ประกันตนว่าคุณ
อืม อืม
คิดว่าในอนาคตคุณอยากจะทำอะไร
อืม
อืม
ซึ่งสิ่งที่ดีที่สุด ก็คือการที่เราไปดูงานในต่างประเทศต่างประเทศเขามีอะไรดี
เข้าดูงานแล้ว เออเออ เออ
เราควรจะมาเติมตรงนี้ไหมนี่ผมกำลังเปิดช่อง
อืม
ท่านรัฐมนตรี
ให้ท่านสสแทรกเข้า
ใช่ใช่เอาเลย
เปิด
มานะครับ
เชิญแล้วตี
แผลเปิดแผลดิฉันแทงเหรอคะเนี่ยโอ้มีความใจดีเป็นอย่างยิ่งแต่ว่าดิฉันยังไม่แทง
อ่าอ่าอ่า เอา เอาเดี๋ยวฟังก่อน
ค่ะ
เอาก็เลยมีเหตุจำเป็นต้องบอร์ดแพทย์ต้องไปดูงาน
ถูกต้องครับไม่เพราะฉะนั้นเราอยู่ในประเทศไทยเราเห็นเฉพาะโครงสร้างของ
อืม
อืม
ประเทศไทย
อืม
อืม
แต่อย่าลืมว่าประเทศไทยเราก็ไม่ได้ มีความรู้ความก้าวหน้า
อืม
เหมือนกับอีกหลายๆประเทศในบางสาขา
อืม
อืม
แต่ในบางสาขาเราก็ล้ำยุคกว่าต่างประเทศเพราะฉะนั้นอะไรที่เราด้อย
อืม
เราก็ควรจะไปศึกษาและดึงข้อที่ดีเข้ามาเติมเต็ม
อืม อืม
ในบอร์ดประกันสังคมของเรา
อืม
ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมไม่เคยบอกเลยนะครับว่า
อืม
การที่แพทย์ไปดูงานต่างประเทศ
อืม
เป็นสิ่งที่ไม่ดี
อืม
อืม
การที่ไปอะไรก็แล้วแต่บอร์ดไหนก็แล้วแต่ กระทรวงไหนก็แล้วแต่การที่ไปดูงานในต่างประเทศล้วนแล้วแต่ไปเอาสิ่งที่ดีๆกลับมาเพื่อพัฒนาประเทศไทยของเรา
อ่าก็คือไปหาผู้ที่ประสบความสำเร็จ
อืม
ในโมเดลเรื่องทำนองนี้
ใช่ครับ
หรือไปหาความรู้เรื่องการเงิน
ใช่ครับ
นี่ผมถามให้เลยนะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
อาจจะได้บริหารจัดการเรื่องการแพทย์กับการเงิน
ถูกต้องครับ
อาที่ไปดูงานนี่ถูกไหม
ถูกต้องครับ
อ่า